นอกจากนี้มีข้อมูลจากทางพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ครับผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีมีการแจ้งให้คณะรัฐมนตรีทราบ
ครับ
ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติรับสนองพระบรมราชโองการในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการกำหนดวันสำคัญของชาติไทยตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกำหนดว่า วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของชาติไทยคือ 1. เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช 2. เป็นวันชาติ 3. เป็นวันพ่อแห่งชาติทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเสมอมา นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีก็กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันหยุดราชการด้วยครับ